สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปสัมผัสกับความงดงามและความสำคัญของเมืองศรีสงคราม จังหวัดนครพนม ซึ่งเป็นเมืองที่มีพื้นที่ชุ่มน้ำอันทรงคุณค่า ศรีสงครามตั้งอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย เป็นเมืองที่ล้อมรอบด้วยแม่น้ำสำคัญหลายสาย เช่น แม่น้ำสงคราม และแม่น้ำโขง พื้นที่ชุ่มน้ำของที่นี่ไม่เพียงแต่เป็นแหล่งทรัพยากรทางธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ แต่ยังเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตหลากหลายชนิด พื้นที่ชุ่มน้ำของศรีสงครามมีความสำคัญต่อการอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพ ที่นี่เป็นที่อยู่อาศัยของนกน้ำ สัตว์น้ำ และพืชพันธุ์น้ำหลากหลายชนิด ซึ่งหลายชนิดเป็นชนิดที่หายาก และมีความสำคัญทางระบบนิเวศ นอกจากความสำคัญทางธรรมชาติแล้ว พื้นที่ชุ่มน้ำของศรีสงครามยังมีบทบาทสำคัญต่อชุมชนท้องถิ่น ชาวบ้านในพื้นที่นี้ใช้ประโยชน์จากทรัพยากรน้ำในการเกษตร การประมง และการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ
เรื่องของการประกอบอาชีพของบ้านปากยามนะครับ ตั้งแต่พ่อแม่มาเนี่ยก็ทำเรื่องของวิถีประมง ถ้าเราเดินรอบหมู่บ้านเนี่ยจะเห็นเรื่องของไหปลาร้าเยอะนะครับไหปลาร้าเยอะมาก แล้วก็ตอนนี้นี่เริ่มมีการทำเกษตรแบบนาแซงนะครับก็เรียกว่าน้ำน้ำในบุ่งในทามเนี่ยมันจะมีเยอะ แล้วชาวบ้านหน้าแล้งเนี่ย เขาก็เอาทำนาโดยการใช้ธรรมชาตินะครับ เอา หว่านกล้าแล้วก็ไปปักดำในในพื้นที่ที่เป็นแอ่งเป็นหนองในในบุ่งในทามนะครับเขาเรียกว่านาแซง ปลาบุงปลาทามนี่ลักษณะพื้นที่ใกล้เคียงกันนะครับในเวทเดียวกัน เพียงแต่ว่าสิ่งที่มันพิเศษก็คือป่าป่าทามเนี่ยเป็นป่าต้นไม้ที่มันหน้าแล้งแล้วน้ำมันไม่ท่วมนะครับ น้ำมันจะลดแล้วก็แห้งป่าบุงเนี่ยเป็นแอ่งน้ำเล็กๆที่มีต้นไม้ขึ้นรอบๆป่าทามนั่นแหละครับที่ขึ้นรอบ แต่มีพิเศษก็คือมีน้ำขัง สามารถหล่อเลี้ยงต้นไม้พันธุ์พืช แล้วก็สามารถมีสัตว์น้ำอยู่ด้วยได้แล้วเราก็สามารถไปหาจัดการเรื่องปลาเรื่องปลาอยู่ในที่เดียวกันได้เลยครับ
นอกจากนี้ศรีสงครามยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจ นักท่องเที่ยวสามารถมาสัมผัสกับธรรมชาติและวิถีชีวิตท้องถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ เช่น การล่องเรือชมแม่น้ำ การเดินป่าชมสัตว์ป่า และการเรียนรู้วิถีชีวิตชาวบ้าน
ชื่อเดือนกีฬาคันธชาผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ปากยามครับผมก็มีป่าบุงป่าทามแล้วก็ป่าชุมชนครับ ตรงนี้คือมีความสำคัญกับป่าคือเป็นแหล่งแหล่งอนุรักษ์ เพื่อจะให้มันได้ออกลูกออกหลาน ให้กับไทยบ้าน ชาวบ้านได้มีอาหารที่ยั่งยืนครับ ตอนตอนเด็กๆป่าจะเยอะครับแถวนี้เป็นเป็นป่าแล้วก็ป่าเยอะ และส่วนหนึ่งก็ปลูกป่าตรงโน้นครับ เป็นป่าช้า พวกผมก็ปลูกไปสองร้อยกว่าไร่ตรงนั้นเราเราจะอนุรักษ์ชาวบ้านก็เกือบทั้งหมู่บ้านแหละครับ ที่ช่วยกัน ครับ ตั้งจิตสำนึกแล้วก็ช่วยกัน
เพื่อรักษาความงดงามและความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ชุ่มน้ำนี้ การอนุรักษ์เป็นสิ่งที่สำคัญยิ่ง ชุมชนและองค์กรต่างๆ กำลังทำงานร่วมกัน เพื่อดูแลและป้องกันทรัพยากรธรรมชาติเหล่านี้ ให้ยังคงอยู่เพื่อคนรุ่นหลัง ศรีสงครามนครพนม เป็นมากกว่าเพียงแค่เมืองที่มีพื้นที่ชุ่มน้ำ ที่นี่เป็นแหล่งทรัพยากรที่สำคัญและเป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตหลากหลาย อีกทั้งยังเป็นแหล่งที่มีความสำคัญต่อวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของชุมชนท้องถิ่น เราหวังว่าทุกท่านจะได้เห็นความงดงามและความสำคัญของศรีสงครามจากวิดีโอนี้ และร่วมกันอนุรักษ์พื้นที่ชุ่มน้ำอันมีค่านี้ต่อไป